แมนยูเตรียมผ่าตัดครั้งใหญ่ เล็งโละ 11 แข้ง ระดมทุนสร้างทีมใหม่ซัมเมอร์ 2026 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ครับ ภายใต้การดูแลของรูเบน อโมริม ยังไม่หวือหวาตามเป้าหมาย ล่าสุดเดอะซันรายงานว่าทีมปีศาจแดงพร้อมโละผู้เล่นมากถึง 11 ราย เพื่อระดมทุนและลดภาระค่าเหนื่อย ก่อนเดินหน้าสร้างทีมใหม่อีกครั้ง โดยรายชื่อที่คาดว่าจะถูกปล่อยครับ มีทั้งกำลังสำคัญอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส ค็อบบี้ ไมนู มานูเอล อูการ์เต้ กาเซมีโร่ มาร์คัส แรชฟอร์ด ฮอยลุน แม็กควาย เจดอน ซานโช อัลตาย บายินเดีย เซิร์กเซ่ และไทเรล มาลาเซีย ซึ่งหากขายได้ทั้งหมดครับ คาดว่าจะช่วยลดค่าเหนื่อยได้รวม 2,080,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ส่วนทางด้านรายชื่อเป้าหมายเสริมทัพครับ ก็จะเป็นแดนกลางทั้งหลายรายครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเลียต แอนเดอร์สัน เป็นอดัม วอร์ตัน คาร์ลอส บาเลบา ชาลโกเมส อันเจโล ซิลเลอร์ และก็คอนเนอร์ กาลาเกอร์ โดยรายงานนั้นระบุว่าแมนยูต้องการยกเครื่องแดนกลางใหม่ทั้งหมด เพื่อแก้ปัญหาความต่อเนื่องของทีมในยุคของอโมริม ขณะที่ก่อนหน้านี้ครับในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพิ่งทุ่มเงินราว 216 ล้านปอนด์เพื่อเสริมแนวรุก อย่างเบนจามิน เซโก้ ไบรอัน เอมเบลโม และมาเทอุส คุนยา ในภาพรวมก็สะท้อนให้เห็นครับว่าปีศาจแดงกำลังเดินหน้าสู่การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี เพื่อหวังกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในฤดูกาลต่อไป